ใส่นู่นไหม
ไปนู่นดีกว่าไป
โดนไปเม็ดหนึ่งอ่ะไอ้บ๊อบแตก พี่ยิงกล้องได้ไหม
เข้าไปแล้ว
Spike
ไปไหนวะ
Blocking sight. Fire in the hole!
Planted.
Yeah, boy.
<laughs> I'm in danger.
โอ้โหผม
หลังว่ะ
Enemy kill.
ไปฝั่งนู้นไอไปดูฝั่งนู้น
กำลังมา
See ya.
ที่คราวนี้บุกไซวางเป้าไว้ด้านหลัง
ตรงเนี้ย
เจ๊ยังอยู่นะ
วะมุมบนอ่ะ
One enemy remaining.
ยิงทีนก็ตายแต่
อุ้ยไอ้เหี้ยอีกตัว
You? Out. Reloading. One down.
ดูหน้ามึง ตรงนั้นแหละแต่ เป็นศพ
ไป
Spike planted.
ไม่ดังเลยวะ
One enemy remaining.
อยู่แถวนั้นเลย
ไอ้วะ
ที่เดิมที่เดิม
โอ้นี่ไง
เจ็ด
One enemy remaining.
ตายไปแล้ว
ลูกซ้าย
เหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ย
Spike planted.
Multiple enemies B.
120
ตัวเอง
เอ้า
เรียบร้อยยี่แล้ว
One enemy remaining.
หน้าไหน เดินเข้ามาง่ายมากเลย
Placing sentry.
บีมติดนิสัยไม่โยนไอ้นี่อีกแล้วนะ
Terminated.
ตัวเจ็บแล้ว
รอมันแก้เอารอมันแก้
โยรุขวา
อันติลงเลยอันติลงเลย
One enemy remaining.
Turret down.
รอไว้รอไว้
เอาไว้อย่าเพิ่งออกไป
ปล่อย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 เลย
ไม่ทันละ
ไม่ไหว
โอ้ยแรก
One enemy remaining.
หลังตัวหลังกันลองวะ
ห้องเล็ก
บนเหรอ
ห้องเล็กไม่ใช่เหรอ
กลัวลอง แต่คอไปอย่างนี้แหละไม่เป็นไรหรอก
แล้วห้องเล็ก
One enemy remaining.
There you are, you little shit.
เฮ้ย
โดนได้ไงวะ
One enemy remaining.
วิ่งไม่ได้มันโถมแล้ว
Stay down.
Spike down. C.
อ๋อ
Reloading.
ฮะ
One enemy remaining.
อยู่ในวงคิวจอยนั่นนะ
โอ้ย
อ้าวแล้วโดนช็อตด้วยหายแล้ว
Last player standing.
อ๋อไม่
กองเล็งเลย
อ๋อโดนทั้งคู่เหรอ
ซ้าย
มันวิ่งออกไปแล้วมันวิ่งหนีไปแล้ว ฮ่าไม่ทัน
ได้แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
One enemy remaining.
One down.
มันมีไฟอยู่ตรงนี้นะระวังเข้ามาแล้ว
Healer down.
One enemy remaining.
เดี๋ยวผมดูยาวมาคุณไปดูสั้น
One enemy remaining.
Yikes. That sucks.